ต่อไงลูกต่อไง อืม ต่อเป็นรูปอะไรลูกรูปบ้านรูปสะพาน อืม
ประตู
นะประตูเหรอ ประตูบ้าน เป็นรูปสะพานไหม ต่อเป็นรูปอะไร อืม พัฒนาการเด็กกี่ด้าน ฟังพูดอ่านเขียนสัมผัส อืม จัดเต็ม สนใจ จัดมาได้ ราคาเดียวกันหมด ต่อเป็นรูปอะไรลูกบ้านสะพาน เร็ว แกะมาเลยแกะมาเลยนี่มีหลายตัว เพียบ มีสินค้าแต่ละชุดหลายตัว กำลังมันกำลังมันกำลังมัน กำลังมันกำลังมัน นิทานก็มี สำหรับเด็ก เยอะ หลายร้อยรายการ เฮ้ย เพียบ เด็กอนุบาล ครับผม ชั้นวางโต๊ะเก้าอี้
หนึ่ง
เยอะ สินค้า จัดมา โฟนิก123ตัวเด่น ราคาไม่แพง เป็นรูปอะไรของตัวเองเนี่ย นะดูแบบเดี๋ยวดิดูแบบเดี๋ยวเนี่ยเห็นป่ะเขามีแบบนะเห็นป่ะ เห็นป่ะเขามีแบบเห็นป่ะ ใครประกอบแบบเป็นรูปอะไรเนี่ยเห็นป่ะบ้านเนี่ยเห็นป่ะ
เก้าอี้
มีเก้าอี้ด้วยเหรอมีแบบมือ เนี่ย เอาแบบไหนอะลูกเยอะเยอะเยอะให้เลือก ให้เยอะเยอะ แบบบันทึกการเดินทาง มันคำอธิบายกล่อง บัตรคำ
อีบ้าน
ว้าว ประกอบตามแบบเลยลูก เย้ใช่เหรอมันเหมือนกันเหรอ <laughs> มันใช่ไหมลูกมันเหมือนกันเหรอ มันโด่งเหมือนกัน พัฒนาการเด็กทุกด้าน มันโด่งเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ใช่ลูก <laughs> คนละแบบ หัดใหม่หัดใหม่ครับ
มีเนียม พูด